ทีมตราไก่ฝรั่งเศสแชมป์เก่าจากฟุตบอลโลก 2018 ทำผลงานสมราคา หลังผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นทีมแรกในศึกเวิลด์คัพ 2022 ที่กาตาร์ ฝรั่งเศสล้างอาถรรพ์ที่แฟนบอลเชื่อกันว่าแชมป์เก่าจากฟุตบอลโลกครั้งที่แล้ว จะตกรอบแรกของศึกฟุตบอลโลกในครั้งถัดมา นับตั้งแต่อิตาลีแชมป์โลกปี 2006 ตกรอบแรกในฟุตบอลโลก 2010 ต่อด้วยสเปนแชมป์โลก 2010 ที่ตกรอบแรกในปี 2014 จากนั้นเยอรมนีแชมป์ปี 2014 ก็ตกรอบแรกในเวิลด์คัพ 2018 อย่างไรก็ตามในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ทีมตราไก่ที่เป็นแชมป์เมื่อปี 2018 รอดพ้นจากอาถรรพ์ดังกล่าวแน่นอนแล้ว หลังเอาชนะเดนมาร์ก 2-1 ในเกมนัดที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม D ทำให้พวกเขาเก็บไปแล้ว 6 แต้มจากการชนะรวด 2 นัด การันตีเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ทั้งนี้แม้ว่าจะการันตีการเข้ารอบน็อกเอาท์แล้ว แต่ดิดิเย่เดชองกุนซือทีมชาติฝรั่งเศส ยังย้ำชัดว่าเกมนัดสุดท้ายกับตูนิเซียในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ พวกเขาจะยังเล่นกันอย่างเต็มที่ เพื่อเก็บผลการแข่งขันและการันตีเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มให้ได้ ทางด้านอีกคู่ในกลุ่มนี้ออสเตรเลียอีกหนึ่งตัวแทนจากโควต้าเอเชีย ปลดล็อกชัยชนะได้สำเร็จ หลังเฉือนตูนิเซีย 1-0 พร้อมขยับขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงของกลุ่มขณะที่กลุ่ม C ฟ้าขาวอาร์เจนตินาเก็บ 3 แต้มสำคัญหลังจากที่นัดแรกพลาดท่าพ่ายให้กับซาอุดิอาระเบียมา 1-2 ด้วยการเอาชนะเม็กซิโกไปได้ 2-0 โดยได้ประตูจากลิโอเนลเมสซี่ในนาทีที่ 64 ซึ่งเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในฟุตบอลโลกครั้งนี้ และเอนโซ เฟอร์นันเดสในนาทีที่ 87 หลังจบเกมเมสซี่ซึ่งคว้ารางวัล Player of the Match เผยว่ามันยอดเยี่ยมมากเราต้องการผลลัพธ์นี้เราต้องการความรู้สึกนี้ทุกอย่างจบลงด้วยการเล่น 2 นัด เรารู้ว่าวันนี้เราต้องชนะ มันเหมือนการเริ่มต้นฟุตบอลโลกอีกครั้งสำหรับเรา และเรารู้ว่าต้องทำอะไร ครึ่งแรกเราเล่นกันได้ไม่ดีเท่าที่ควร และในครึ่งหลังเมื่อเราสงบ เราเริ่มเล่นบอลได้ดีขึ้น จนกระทั่งได้ประตู เราก็กลับมาเป็นอย่างที่เราเป็น อย่างไรก็ตามแม้ว่าอาร์เจนตินาจะคว้าชัยชนะได้ในเกมกับทัพจังโก้ แต่โรดิโกเดอปอกองกลางที่ถูกพูดถึงว่าเป็นบอดี้การ์ดของเมสซี่ กลับถูกวิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลจนติดเทรนด์ Twitter โดยความเห็นส่วนใหญ่ออกมาในแนวทางการโจมตีฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวที่ทำได้ไม่ดีนัก รวมถึงโจมตีลิโอเนลสโกโลนีกุนซือของทัพฟ้าขาวที่ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเดอปอออกจากสนามตลอดทั้ง2เกมที่ผ่านมาส่วนอีกคู่ในกลุ่มนี้โปแลนด์หยุดความร้อนแรงของซาอุดิอาระเบีย ปิดเกมเอาชนะไปได้ 2-0 โดยได้ประตูจากพิโอเตอร์ซิลินสกี้ในนาทีที่ 39 และโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในนาทีที่ 82 ซึ่งรายหลังถึงกับหลั่งน้ำตาหลังยิงได้เพราะเป็นการปลดล็อกประตูแรกของตัวเองในการเล่นฟุตบอลโลก หัวหอกวัย 34 ปีเปิดใจหลังจบเกมว่าผมฝันถึงการยิงประตูในฟุตบอลโลกมาตั้งแต่ผมยังเป็นเด็ก ผมคิดว่ายิ่งอายุมากขึ้นยิ่งมีอารมณ์ร่วมมากขึ้น และรู้ว่าเมื่อถึงฟุตบอลโลกมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมจริงๆ ผลการแข่งขันของทีมนั้นสำคัญที่สุดแต่ยังมีอีกเกม และเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับนัดต่อไป เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องทำทุกอย่างที่ทำได้ ปิดท้ายที่โปรแกรมการแข่งขันประจำวันนี้มีให้ชมกันถึง 4 คู่ เริ่มจากกลุ่ม E ญี่ปุ่นพบกับคอสตาริกาในเวลา 17 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25 ต่อด้วยกลุ่ม F เบลเยียมพบกับโมร็อกโกในเวลา 20 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 MCOT อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันโครเอเชียพบกับแคนาดาในเวลา 23 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You และช่อง 3 ปิดท้ายด้วยคู่บิ๊กแมตช์ของกลุ่ม E เยอรมนีพบกับสเปนในเวลาตี 2 ถ่ายทอดสดทางช่อง Nation TV
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ